GULF อาสากลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เราออกเดินทางสู่ทะเลใต้ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร เพื่อมาทำสิ่งเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกได้ ที่ผ่านมา GULF อาสาได้ส่งมอบพลังอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย และในครั้งนี้เรากลับมาอีกครั้ง เพื่อร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง พร้อมส่งมอบพลังงานสะอาดให้กับพื้นที่สำคัญคือเกาะมาตรา เริ่มจากกิจกรรมเก็บขยะทะเลน้ำตื้น สู่การร่วมอนุรักษ์พื้นที่ที่เป็นทั้งศูนย์อนุบาลเต่าทะเล และแหล่งอนุรักษ์หอยมือเสือ
แหล่งอนุรักษ์หอยมือเสือ
นอกจากนี้ GULF ยังได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อให้เจ้าหน้าที่อุทยานที่ประจำบนเกาะมาตรา มีไฟฟ้าใช้ในการดูแลทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง และรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้โครงการ Green Energy Green Network for THAIs ปีที่ 2 พื้นที่ที่ 4
GULF อาสายังคงส่งมอบพลังอย่างต่อเนื่อง
ติดตามเรื่องราวของ GULF อาสาได้ที่ GULF โซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
เย้